อายุน้ำเมียยะพอเนี่ยแล้วคนไหนยะพอ้
โอ ยอยู่น้ำเมียบาทนี่บ่แม่นว่าอยู่น้ำผู้อื่นแม่ใหญ่เอ้ย
เฝ้าว่าสัน
เอาหาจังสันเฮาก็ฟ้าวไป
ไปกันหน่อย
หาเตรียมเอาเงินเด้อ
เงินนั่นเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
ฮะ มาบัดนี้เด้อพอลาตีก่อนลมมาสีวอนวอนใบกล้วยดอกมันกล้วยน้ำหมอกห้วยหยาดงาลุ่มป่าดอกสันดาว ก้าวถึงโพธิละเท้าบาเบาใสสมอน คิดอาวรณ์คะนิ่งหลังสาดดวงกายดอกมาพล บาดนี้มาเป็นข้าวบาวงโพธิราชวิทย์ยังมากายเกี่ยวเขียนกองจองบ่วาง ยากไกลเด้ง โอ้ย โอ้ ยากหลายเดบาดสิมางทาสีดับคัน หลายศาสตร์พันมาตกอยู่อบายพุ่มน้ำกามมาคุณบริพ้นมีเก็บเป็นเกิดแก่ใจ ผู้มาฟังลำเกิดเมืองแน่แต่สัมมาพุทธเจ้ายังเกี่ยวจองบ่วาง ปางว่าองค์เจ้าไปฆ่าหมูฝูง พาฝูงโคลงกินแม่กระแสวังน้ำเป็นนาทีข้าวคุณทะเลตกมัวคุณ วีน้อยน้อยนังแต่พุ่นเขียนกองจองบ่ไหว ข้าวพระองค์ถูกขายได้บ่เบื่อหมูสาร นายจุนเอ๋ยทานบำเพ็ญต่อองค์ดอกเขานั้นเพื่อว่านิพพานก่อนอัสดรเดินป่าเป้าอิดเมื่อยลาอยู่มาเมื่อยกะหาย ให้น้องคิดซอย อายไปหาแม่นาที ดวงอานนท์เอ๋ย
โอ้เพิ่นให้ไปหาน้ำ
อานนท์เอ๋ยอานนท์ไว้เว้าปกดงวลันหาน้ำหาน้องใดก็เลยแข่งนอกวังใดก็เป็นเป่า
ยามแรก
ไปเห็นน้ำเน่าเน่าขังอยู่พวกน้อยน้อยอานนท์กลุ่มเอากระสัน
ยามแรกมันก็อึดน้ำเด่น
เป็นพอเว้นก็นั้นพระองค์ขีดตามติด บ่อาโกเพนี แต่ว่าเวนมาจ้วงไว้ อานนท์โยมมานัง ใคร เข้ามาทูลผู้เป็นพี่อัญญา
บ่เห็น
โอ้ยบอกว่าน้ำบอกมีเห็นมงเดียวคุณป่วยอ้วนน้องเหตุจังได้ คือสิสันบ่ได้น้องตึงบ่ตักมา พระองค์ตาดฟ้าจารอกแก่อานนท์ซ้ำ เป็นเพราะกำลังบุญไปตักมาโลดบ่วางอานนท์แยงคงค้า น้ำบอนมันกุดมัวเลยใส่แกง ดังมานี้เด้นางเอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ยนาง โอ้ยละนาง
ขออนุญาตล่ำน้ำมูในเด้อจักก่อน บัดนี้เงินเอ๋ยเงินขึ้นเฮาใส่แสนสบายใส่บ่อัง เพิ่นว่าเงินหรือสตางค์นั่นล่ะคือเนื้อป่าเจ้าบันดาลได้ผู้สู่แนว เงินนั่นคือหน่วยแก้วอัดแนวทรัพย์พึงประสงค์ เงินในถุงทรัพย์สิใจกินสินใส่ แม่นไปใส่บ่มีเว้นเข้าจำเป็นได้ใส่ใจแม่นมีหน่อยมีหลายติดกระเป๋าเฮาหยุดแล้วตัวเป็นแก้วนั่นคู่มือ เฮาอยู่ในสู่มือก็ย้อนเพิ่นดอกเงินตาม พวกชาวนาเศร้าสวนกะมันหาแต่รายได้ เกิดภาริตผลให้เหลือกินไปได้ขายส่งหวังเอาเงินนอนถงเพียงถนอมออมทรัพย์ไว้พอปาดได้หน่วยมานี้ ขับรถเมล์รถแท็กซี่สามล้อปั่นกะยันหาม นี่กะวางเงินตาสิแลนหาอยากมีแก้ว ซุ้มเจ๊แก้วขายค่ากะหาเงินบ่ได้วางกรรมกรซุ้มก่อสร้างกะเงินจ้างอยู่บ่ถอย ราชการใหญ่น้อยเก้าอีดนั่งเอามือเขียนนี่แล้ว ก็ยังคอยเงินเดือนถลับเงินลือยานเขินใส่ แต่เมืองไทยเฮายังกู้ยืมเงินประเทศอื่นแถมเป็นอือแดดลืมรวมทั้งทุนหมุนดอกเบี้ยว่าเป็นหนี้แล้วขี้ตัน ไผผู้มีทรัพย์นั้นว่ายิ่งใหญ่มหาศาล ประกอบการแนวใดกะว่าใครโนป่า แม่นที่ทำการค้าลงทุนออกหุ้นส่วนกะสมควรเหตุใดบ่มีแบนมากสตางค์ แต่ว่าผมนี่เป็นแค่ลูกจังสตางค์จอยบ่คอยหยัง ขาดพ่อวนทั้งต่างจังอยู่พอเพียงนี้ แม่นบ่มีสีสันแหลกกระเป๋าแปะ ปานปีกบางเกิดเป็นโลกสับจากเดินนำทางคนเบียน้อยว่าคอยหมุนคนขี้โตมว่าจังไดผู้สาว กระลำอยู่นี่แล้วสิให้ไปล่ำทง โอ้ จังน้อยนี่นะ โอ้ย
ถ้าจีบผู้สาว
จังน้อย
ไป
ไปคอยล่ำหอดเสียแล้วบ่หันเจ้าว่า
เออเศร้าเอาทำนั่นล่ะเศร้าไปจีบสาวเลยลืมเบิด
ลืมเบิดตัว
เอออ่ะ มาเศร้าบาทบางหันปากโกดใจคิดถึงมึงดู
มาบาท เดี๋ยวจังน้อย
มาตั้งใจเบ้าหายหมอลำเถอะเนาะบัดนี้ แล้วยิงไปมาดวงจิตเพ่งเส้นตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบื่อเขาหลายบ่อยากกินบ่อยากพอ แต่ใจ นอกหวังบ่อาย แผนกันเขาได้ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แทบใจหวังเห็นเขา คิดว่าเศร้า ได้นอน กลุ่ม
เนี่ย เอา ฟอดเบิ่ง จะแม่นเพิ่นคัก
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยถึงเขาจังเมื่อหมดความบังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พันลืมแค้นแสนละอา ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตา เมื่อกายหน้าคิดไปได้น้อยเดียว เพียงนิดเดียวหัวใจของคนงามแล้วสิคมผมก็ลงกิ่งบนวิ่งและหนาวปากปากเป็นอย่างนอหมกันห้วยหมาหวานเจ็บแต่เขากำกับมาสวงมาสะจอยทั้งน้อยก็มีความนึกยืมบอกมาลืมบ่ได้ที่มาหนอย่างงอน บ่ในความเมตตา เธอจากรักมาพี่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี อีกหน่อยนะเธอจ้าอีกหน่อยนะ อย่ารีบ ตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวี ถ้าเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน น้ำมันมาก่อยมาก่อนมาบอนขอตั้งแต่ไม่ปากกดแต่ใจคิดแต่เจ้า ไปเบาพี่ว่าสนย้ำปะบนละตะวันแดงคิดว่าแนงห่วงคนบ่พี่สิงปากมีบากดเจ้าให้ได้ แต่ทั้งหัวใจ คิดถึงน้อง ตั้งแต่จากสงกรานต์จากไปนานหลายเดือนผ่านไปเคยอยู่กับใครฉันยังจำได้ไม่เคยลืมเลือน รู้จักกันพอก่อนนะหนอถือกันเป็นเพื่อนพอเดือนเมษามาเยือนคำว่าเพื่อนเปลี่ยนซึ่งและกัน หันยิ้มหวานเธอก็บ่ยิ้มให้ หมวกสีแดงเธอใส่ใครๆก็สาดน้ำกันขึ้นรถนำเที่ยวด้วยกันวันทั้งวันขับมาเที่ยวงาน เห็นตั้งนานอารามปัญญาภาพระใส่ในเขาไล่ในสุดสุดมุงมุงของหลวงปู่ที่มามุงมุงของหัวตาที่เป่าเป่าปัญญาปไตยไก่ไก่สนสนสุขล้นอย่างสีทอมันงานกับสบานที่ว่ามีคนคงซ้ำกับวันนี้มีนเด่นเสียงกันละเจียวเกี้ยวแขนเจ้าก้อยเสียงต้อยเขาจ้า ชาสวรรค์ขึ้นนำกันเป็นคู่สองเราจะจีบแก้มเธอเบาๆเธอละเมาว่าฉันเห็นแก้มโต เธอจ้า รอยเล็บเธอกวนเป็นมองที่นวลปากหลอดสลัวอย่าต้องตัวเขานะรู้ไหมไม่เคยเข้ากลัวจำได้ดี จำได้ดีทำไมหนอวันนี้ไม่สุขตะวีเหมือนวันนั้นเลย ที่ถึงวันนั้นเธอและฉันอยู่ใกล้ชิดเลยเดี๋ยวนี้ที่ไหนเลยตอนที่เคยไม่เห็นแม่เงา ยังเอาคิดไปนะยังมีปัญหาใจไอ้ประมวลที่นวลไปยังมือนั้น ไหนบ่ละเธอหรือหากเอ่ยคนใหม่มาตอบเจ็บขมอมเขาดอกจนอาย ให้มาทำลาย หัวใจน้อง ชีวิตไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย เตี้ยเตี้ยเตี้ย
ไอเกิดไม่ทันสมัยคนไทยดื่มนมไอเตี้ยกลมสาวไว้นิยมของแขน เขาชอบคนสูงส่วนสันสมานเป็นแมนปล่อยคนแกลนแกลนอย่างไอเสียใจเลยมา เดินไปไหนไอเห็นเกินบักเตีย คำก็เตียสองคำก็เตียสินะ เป็นตัวตลกให้เขาล้อเลียนเฮฮาน้อยใจหนักหนาเกิดมาบ่สูงมือ ใคร โอ้ยได้นางเห็นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียแต่นอเจ้าคนดึงแม่นางเอ้ยพากันเล่นว่าไอ้เป็นแนวนอน ใจไอ้นี่นะวินหักคนไหนใจไอ้นี่นะวินหักคนไหนหันไปซ้อมสาวได้ก็จะบ่มีทางหลุด เห็นหนมาคำข้อเดียวเจ้าก็เลี้ยวหน้าไปทางอื่นปล่อยเตี้ยจมจนเบินมองคนยืนเคียงคู่เดินมาปวดใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนเสมอเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาว ฟังเสียงเอิญผู้สาวอย่าเกินเข้าแทบใจเฮียแม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตียน้ำเตียมาตบไพ่บ่เศร้ามีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเลือตนกรุณาจากคนมาซอยสุรคนเตียมาซอยสน ละคนเตีย
โซภาสาวใด บุญ
พลาอายถือใจคักมักสาวเท่า ห่างหรือหมายว่าอายจะหมายเอาคงสุดแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา น้ำพาให้เฮาโอ้ยห่างสาวเท่าโอ้ยบ่ได้เจ้าองอกแต่ตาย เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่า อายุเจ้า40ปลายไฟยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแจ้งเสน่ห์แรงใจ สาวสักนี้40 ปีน้องยังจบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภาก็สาวใด บุญพลาอายถือใจคักมักสาวเท่า ห่างหรือหมายว่าอายจะหมายเอาคงสุดแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า วาสนา น้ำพาให้เฮา ไว้ห่างสาวเท่าไว้บ่ได้เจ้าองอกเตะตาย
พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเด็กเด็กขอนพวกผู้สาวเมื่อนอนผู้สาวเหี่ยวใส่บอน บัดเทอขอนสีแจ้งผู้สาวปีนเสือนอน เด็กเด็กขอนพวกผู้สาวเมื่อนอนเพิ่นผัดแก้สินห่มปลายกีบข้าวต้มหนูแห่นอยู่ยังคืนนอลาเอ้ย บัดนี้ หันมาจาถึงหลาสุดสดาผู้เมียใหญ่ สาวละไม่โขงชีมุ่น ผู้โก้ล่องไปเว้าสุเพิงฟังเบิ่งกันนะ สุสดามอบบทบาทการแสดงให้ครับนางเอกสาวรับไม่น้อยโขงชีมูลรับบทครับ
โอ้ โอ้ ยละน้อ บุญเอ๋ยบุญเคยสร้างปางหลังแต่ครั้ง ก่อน ข้าสิได้จังใด มันก็แขนอ่อนตอนมาหอมทอน เข้าใส่กัน โอ้ย มาหอมทอง เข้าใส่กัน หนานวลนวล โอ้ยนา โอ้ยน้อยนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย อาลังหังหันว่าข้าขอวันทาพิวาทขอกราบญาติพี่น้องสถาเท่าผู้แต่งทาน ทุกท่านอาจารย์ใหญ่ยาคู ทั้งแม่นฝูงปวงชนผู้ที่มางานนี้ อนุสุรีเขาไหวไปกินพวกญาทานทุกท่านงานนี้ครัวสุคน อนุสนต่อเรื่องเราตามประวัติเพื่อให้คนฟังสัตว์บ่ต่อเติมเสริมแต้ม บ่ได้หาประเด็นเนมมาแก้ไม่เสียเรื่อง บ่แต่เรื่องนิทานเขาบ่เวคอ อันนี้ล่ะพี่น้องผู้ขาซื้อสุชาดาเดโน สมมุนามตามภาษาว่าไปมันแล้ว อันว่าสุสดาแก้วเป็นเมียของพี่มาคามาดกน้อยให้จำไว้พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้ผัวเพิ่นหาบาบุญผู้เป็นพี่เพิ่นก็ได้ก่อสร้างศาลาไว้ดอกเพื่อทาน ส่วนว่าน้องสุธรรมาสร้างยอดซอ สุนันทาก็ได้สร้างสาน้ำดอกพังกันสุกิตาวานันได้ทำสวนดอกไม้ไว้เพื่อกันกุศล เมียสังคม แข่งกันประชันทาง สุดสดาบ่โสสางอีหยังเลยโอ้ย ให้มันยากเพื่อนเดียวผู้หนึ่งสร้างคนได้กะท้อกัน ผัวสั่งแล้วมันกะแล้วสิไปห่วงดอกน้ำหยัง สุธรรมาสุนันทาสุกิตาสร้างเป็นคนใจน้อย ผัวทำแล้วสิไปทำเม็ดหยังอีกผัวเฮ็ดบาปเมียก็ได้ผัวเฮ็ดบุญเมียก็ได้สิไปแย่งดอกแข่งสิง เฮาเป็นหญิงบ่โซสร้างเสียการบ่ได้ค่า เสียเวลาเวียกบ้าน โอ้ยการยาว โอ้ยการยาว แม่ละไปเฮือน โอ้ยกันเยา แม่ละไปเฮือน เอ้ยน้องเอ้ยนายนาง สิบนิ้วนอมต่างตัวเพียนทองขอขมาแฟนฟังผู้นางงามเลียนรองขอให้จอมถ้ำแจวสามประการกลุ่มเยี่ยมพี่น้องมานางโฮมชุ่มจอจงเจริญผู้ขาสุดสดา เป็นเมียใหญ่ของไอพีมะคามานพ ไอพีมะคามานพเป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นสั่งนามบอกอศาลา เมียสามนางเพิ่นก่อสร้างคือกัน สุดสดาบ่สัวสั่งอีหยังเลยให้มันยากเพื่อนเดียวผู้หนึ่งห่างผลได้กะทอกันผัวสั่งแล้วมันก็แล้วสิไปห่วงน้ำอย่างเนาะแม่เนาะสุดสดานางแพงสิอยู่เฮือนท่าแตงเล่นลงไป
ฮัลโหล
ขอซื้อ
สวัสดีค่ะ
เว้าบ่ทันได้จบยังแม่นโพด
คือหลาย วินางพอบอกไปแว่ยังมีแต่คนสวยสวยงามงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะป้าที่โทษเสียง สู้ได้บ่บาท เสียงดีเนาะ นั่นดีมือมาอีกอุ้ย ให้เอี้ยขอเบ้าน้ำเน่
เอี้ย เอี้ยขอเว้าน้ำแน่เอี้ยอีหยังล่ะ
เอื้อยนี่มีซื้ออยู่เด้
ซื้อมาจังได้
หนูนี่มีซื้ออยู่หนูนี่
เอาหนู
เออ
เบิ่งหนู
หนูซื้อว่านางสาวเจ๋วแหวว
ซื้อว่าจังใด นางแจ๋วแจ๋วแวว
จ้า
โอ้ย
สาวเมือง
สาวแจ๋วแววผู้งามบ่ค่ะตบมือให้สาวแจ๋วแววเด้
สวยบอ นานนี่ละสาวเมืองอุบลขี่บอกล
เอา
ฮะ
หาเว้าไปตัวจีบตัวเดียนเอื้อยเป็นเสเป็นสาวอยู่ในวัดในว่าเจ้าอย่าสิเว้าบ่ม่วนหลายเว้าม่วนม่วนแน่
บอก
จ้า
ว่าแม่นสมบอก
กะแม่นตัวเนาะเบิ่งในแม่นหยังเพิ่นนั่งซอยลอยใส่เลี่ยอยู่นั่นเพิ่นบ่ได้เว้าคือเอื้อย
ข้าสักก็ขอโทษอีกจังหน่อยจังสิเบาไหม
หั่น เอื้อย
ฮะ
เจ้ามานี่เจ้ามาล่ำหรือเจ้ามาเว้า
ห่วยมาล่ำคักๆล่ะเนาะ
เจ้ามาล่ำบ่
คนผู้บักใหญ่บ่มาล่ำสิมาหยัง
คันเจ้าบ่ คันเจ้าบ่ล่ำหัวหน้าบ่จ่ายค่าตัวเจ้าเด้
คือบางสัน
เอาแม่นตัวเอาล่ำจักนิดนี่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 
โอ้
ก็
ครูบ่
เอาบ่ได้ครู ล่ำให้เพิ่นฟังแนวปฏิว่าสาวแจ๋วแหววล่ำบ่เป็นแหม
เป็นนางเอกแล้วมากู
มีตั้งแต่เว้ากับเสียงหัว
บ่ได้ย่านเด้อนางเอกเด้อ
อุ้ย
แต่หัวหน้ายังบ่ย่าน
นางเอก ไว้เจ้าอย่าเว้า
เว้าเล่นซื่อๆเด้อขอโทษเด้อหัวหน้าอย่ามาถือซ่าใหญ่ได้ ใหญ่เว้าเล่นซื่อๆดอก
เห็นบ่เพิ่นหัวขวนเจ้าเห็นบ่
บอก
เว้าไปแล้วละย่านว่าซั่นเพิ่นว่า
ย่านแล้วเนาะไปสิบ่ย่านหัวหน้าย่านบ่ได้เงิน
เอาเริ่ม
ละ ละเด็กมาพอขึ้นคอน มวนบ่
เอาเท่านี้
หัวลมบอนหนาวนวง นั่นเสียง อาจารย์นักดนตรีเราหัวอยู่ตั้งหลัง น้ำหมอกยศหยาดย้อยมะนาวจอยอยู่วางกาย แสงตะวันเคลื่อนใหญ่ลาเปลียงสูนแสง ตกกลางคืนมีหมอลำมาเที่ยวงานจนแจ้ง อุ๊ยเฮ้ยลืม อัน ลืมว่าออกมาวันหนึ่งหันหัวหน้าละว่าเอ้ยแก้วจะออกไปนี่จะล่ำดนเด้อเพิ่นว่า
เราว่าจังไหน
ละว่าอันคนทั้งลางอยากฟังเตยละว่า
อ๋อ
จะล่ำจังหน่อยแล้วจะกระเซ้าเด้อเพิ่นว่า หมู่ทั้งหลังสิบ่ได้เตยแล้วว่า
เพิ่นว่าหน้าเวทีอยากฟ้อนแม่นบ่
จ้า
มีตั้งแต่อยากฟ้อนอยากยาวแม่นบ่
เออ
โอ้ยสร้างว่าเอาตบมือให้ยายแจ๋วอีกแน่เพิ่นก็เข้าข้างท่านผู้ฟังดีแท้เนาะ
นั่น นาน นานเห็นบ่ล่ะ ฮะ
เอา20 บาทเห็นบ่
ขอบคุณหลายๆโอ้คนอยากป้อน
คุณอ่ะรางวัลรางวัล
นั่นเห็นบ่ล่ะคนอยากป้อนเว้าน่ะตัวก็แม่นความใหญ่ตัว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะขอบคุณค่ะ
บ่แม่นใหญ่สิ นะ
เอาป้าเอื้อยอย่าสิเว้าหลายเลยโถเดี๋ยวเพิ่นอยากเตยว่าสั่นเพิ่นว่าเอ้ยเพิ่นอยากฟ้อน
โอ้ เพิ่นบ่ให้เว้าเพิ่นว่า
เพิ่นบ่ให้เว้าจังใดหัวหน้ากระจายค่าโตเฮาคือเก่านั่นละเอื้อยมื้อนี้เนาะ
ย่านเคียวตกสัก ย่านเคียวตกสักเถอะผา
เอาขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกทุกคนนะคะ เจ้า โพนวิสัยของเฮานะคะ ยายแก้ว ฝัน
ขอบใจหลายๆ
ให้ไกลใจเกินร้อยคอยวัน ที่ตา ทาง อย่ารอวาสนา บ่งอมือเข้าเบาบ่งอเท้าอ่อให้นาง มอง ทางใส่นั้น